Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่ Toyota Hilux มีการเปิดตัว หลังจากนั้นภายในหนึ่งปี Toyota Fortuner จะมีการเปิดตัวรุ่น All New สำหรับสาวกพี่โต ถ้าออกมาทรงนี้ได้แพลตฟอร์ม Tnag-f ไฟหน้าไฟท้าย Full แอล อี ดี ระบบช่วงล่างปรับเซตใหม่ เหมือนกับรุ่นพี่ Sequoia Tacoma และก็ Toyota Tundra รวมถึง Toyota Land Cruiser วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DUKE Arena sport นะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมา preview นะครับรถยนต์ Toyota Fortuner นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหลังจากที่ Toyota Hilux นะครับได้มีการเปิดตัวไปหลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง ปีนะครับแต่ณขณะนี้นะเรายังไม่ทราบว่ารุ่นใหม่ของ Toyota Hilux นะครับในตัวกระบะนะครับจะเปิดตัวช่วงไหนนะครับแต่ว่ามีการไม่ได้เช็คไปแล้วนะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับถ้ามีการเปิดตัวหลังจากนั้นภายใน หนึ่ง ปีนะ Toyota Fortuner นะครับจะมีการเปิดตัวรุ่น All New นะครับตามหลังตัวกระบะ Hilux มานะครับ เราดูด้านหน้านะครับว่าด้านหน้านะถ้าออกมาทรงนี้ครับไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับรวมถึงไฟตัดหมอกนะกระจังหน้ามีการปรับให้เล็กลงนะครับแล้วก็มีโลโก้ Toyota นะครับเป็นสัญลักษณ์สามห่วงรวมถึงด้านล่างนะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าครับด้านล่างนะตรงบริเวณไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็กันชนนะครับมีการปรับเปลี่ยนให้ดูบึกบึนนะครับแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะรวมถึงบริเวณ ซุ้มล้อนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็มีคิ้วล้อมาให้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าครับด้านข้างก็มีการลบนะครับบริเวณสันเหลี่ยมออกไปนะ แต่จะเหลือบริเวณคิ้วล้อแล้วก็บริเวณชายบันไดนะครับก็จะไปเน้นในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับให้มีเหลี่ยมมีสันมีคมขึ้นกว่าเดิมนะเราจะเห็นว่าด้านท้ายนะครับนี่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะบริเวณ กันชนนะครับเราก็จะมีไฟ daytime light ให้ด้วยนะนี่ครับ ก็จะเป็นสีอาจจะเป็นสีขาวนะครับหรือว่าเป็นสีส้มนะนี่ครับด้านท้ายนะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ยาวเลยนะครับนี่แล้วก็โลโก้ของ Toyota นะสามห่วงมาให้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับถ้าได้แพลตฟอร์มนะ ที เอ็น จี เอ มาก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับด้านหน้าถ้าไปใส่ชุดแต่งนะเป็นแม็กนะครับนี่ รวมไปถึงสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยนะก็ถือว่าออกมาสวยงามนะในรุ่นตัวตกแต่งนะครับถ้าออกมาทรงนี้นะกระจกก็จะเป็นสีดำเงานะครับมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่กระจกบริเวณด้านข้างนะทั้งด้านหน้าด้านแถวที่สองแถวที่สามก็จะดูบานใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับตัวบริเวณแถวที่สามนะนะครับไฟตัดหมอกก็จะเป็น detail คล้ายๆตัวที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะก็จะโคมไฟใหญ่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับรวมไปถึงด้านท้ายด้วยนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ยาวมาเลยนะ ก็จะได้กลิ่นไอของความสปอร์ตนะครับได้ความบึกบึนนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะครับทั้งด้านหน้าด้านท้ายนะก็ได้กลิ่นไอของรุ่นพี่มานะครับทั้งตัว Tacoma นะครับ Sequoia หรือว่าตัว Tundra นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Tnag นะครับขีด F นะก็จะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับการขับขี่ก็จะ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับในส่วนภายในเรายังจะไม่พูดถึงนะเพราะว่านะครับภายในของเขานะถ้าได้อย่างตัวรุ่นพี่นะที่กล่าวมานะถือว่า ให้มาดีเลยนะครับออปชั่นนะต่างๆนะครับรวมถึงเทคโนโลยีนะครับน่าจะใส่มาให้เยอะกว่านะครับเพราะว่าในปัจจุบันถือว่ายังน้อยอยู่นะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับอย่างที่เรารู้กันนะ Fortuner ก็ขายลากยาวมานานแล้ว นี่ครับถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนจริงๆนะถ้าออกมาทรงนี้นะครับสาวกพี่โตนะครับชอบหรือไม่นะครับนี่ ภาพ render ตัวนี้นะดูแล้วมันดูแข็งแรงกว่าเดิมนะครับบึกบึนนะได้ความกลิ่นไอของอเมริกันมานะครับแล้วก็ผสมผสานกับความเป็น โตต้านะครับถือว่าสวยงามนะครับภายในถ้าได้อย่างที่ กล่าวไปนะเหมือนกับรุ่นพี่ของเขานะครับที่ขายอย่างต่างประเทศก็ถือว่าให้มาดีนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับราคาน่าจะแตะราวๆเกือบจะสองล้านนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ยังจะใช้บล็อกเดิมนะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ลิตรนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับมีการปรับจูนนะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับให้มีพละกำลังถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะในตัว จี อาร์ นะครับตัว จี อาร์ ที่นำมาจำหน่ายนะเป็นสเปคของออสเตรเลียนะครับรุ่น จี อาร์ นะก็ราคา หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับใครที่สนใจในรถที่ เป็นสายลุยนะครับสำหรับตัวออฟโรดนะเครื่องยนต์นะครับถ้าเป็นบล็อกเดิมนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด นะถ้าจะให้สู้กับค่ายอื่นแบบไม่ต้องมีการปรับอีกนะนะครับใช้ยาวๆไปเลยนะน่าจะมีการเพิ่มตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขนาด สี่สิบแปด โวลต์เข้ามานะเพื่อให้ผ่าน Euro Five นะครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องยนต์นะครับในบ้านเรานะตั้งแต่หนึ่งเมษายนก็มีการปรับนะครับให้เปลี่ยน ให้ผ่าน Euro Five แล้วนะครับถ้าโตโยต้าเซตมาเรียบร้อยเลยนะครับน่าจะอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองจุดแปด นะสำหรับตัว Hilux แล้วก็ตัว Fortuner นะครับในรุ่น All New นะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด นะครับพละกำลังก็ถือว่า เหลือๆนะในบ้านเรานะครับรถขนาดไซส์ประมาณนี้นะครับถ้าเพิ่มตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะหรือเป็น plug-in hybrid เข้ามานะครับก็จะพละกำลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับหรือว่ามีการปรับจูนเครื่องยนต์นะก็จะทำให้รถมีพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าจะใช้ยาวๆนะครับน่าจะทำมาทีเดียวให้จบเลยนะสู้กับทั้งตัว รถน้ำมันด้วยกันเองแล้วก็รถไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะรถไฟฟ้าก็ถือว่าเข้ามาทำตลาดในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย ในรุ่นใหม่นี้นะครับสำหรับตัว Hilux แล้วก็ตัว Fortuner นะครับถ้ามาทรงนี้นะ Fortune นะครับแล้วตัว Hilux นะครับในตัวกระบะนะได้กลิ่นไอของตัวรุ่นพี่มานะที่ขายยังฝั่งอเมริกาก็ถือว่า นะให้มาดีนะครับวัสดุแล้วก็เทคโนโลยีออปชั่นทางภายนอกภายในนะครับให้มันดูบึกบึนแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับตัว โตต้า นี่ครับด้านหน้านะถือว่าดูดุดันเอาเลยนะเปลี่ยนจากโลโก้เป็นตัวหนังสือของโตโยต้านะครับนี่สำหรับรุ่นพี่นะตัวนี้เป็นเซโกย่านะครับนี่ไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับด้านข้างอย่างที่บอกไปนะถ้าเหมือนภาพ render เมื่อสักครู่นะก็จะมีคิ้วล้อให้ด้วยนะครับนี่ถ้าออกมาเหมือนกับรุ่นพี่นะนี่ครับการตกแต่งนะก็จะเป็นสไตล์ดุดันนะครับ ขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วดูแล้วมันแข็งแรงนะครับนี่ ถ้าโตโยต้านะครับนำทั้งตัว รุ่นที่ขายยังต่างประเทศนะทั้งตัวกระบะนะครับทั้งตัว เอส ยู วี นะครับนำมาจำหน่ายในบ้านเราทั้งหมดนะราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้านำมาประกอบในบ้านเรานะครับเพราะบ้านเราก็มีโรงงานของโตโยต้าอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้แต่มันก็จะมีการทับ เหมือนกับว่าแย่งตลาดกันนะครับนี่แต่ถ้าทำเข้ามาก็น่าจะมีการน่าจะจำหน่ายได้นะเพราะว่าตัว Ford นะครับ ก็มีการนำร่องมาแล้วนะถ้า มีค่ายอื่นนำเข้ามานะพี่โตน่าจะมีการนำรุ่นนี้เข้ามาด้วยนะสำหรับตัวเซโกย่านะครับแล้วก็ Fortuner รุ่นใหม่นะครับถ้าได้แบบนี้นะนะครับตลาด เอส ยู วี ก็อาจจะครองตลาดแบบยาวๆนะแต่ว่าราคานะครับน่าจะกระโดดเกือบจะไปสองล้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับกว่าๆไปแล้วนะครับสำหรับตัว Fortuner นะในรุ่น จี อาร์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่มีการปรับจูนขึ้นมานะครับถ้าเพิ่มตัว ไฮบริดเข้าไปอีกนะในรุ่นปัจจุบันนี้นะถ้ามีการ minor change นะครับรอบสุดท้ายนะนะครับในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับสำหรับตัว Fortuner นะราคาน่าจะเกือบ ข้ามไปหลักสองหรือเปล่านะครับต้องมาติดตามมาดูนะสำหรับสาวกพี่โตนะครับนี่ถ้าได้แบบนี้นะไฟท้ายก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับนี่ นะเซ็นเซอร์ก็มีมาให้ครบนะครับนี่ออปชั่นถือว่าเหลือๆนะนะครับถ้า พี่โตนะให้ กับลูกค้านะครับในประเทศนะนะครับในบ้านเราแต่ว่าตอนนี้ก็ถามว่าก็มีบางคนบอกว่าเออค่ายอื่นก็ให้น้อยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบราคาแล้วก็ออปชั่นนะครับใส่กันก็ถือว่า พี่โตนะก็ยังให้น้อยกว่าค่ายอื่นอยู่นะครับถ้าเทียบกับตัว Everest นะครับราคาก็ ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าออปชั่นก็ ยังน้อยกว่าตัว Ford Everest อยู่นะบางคนอาจจะบอกว่าศูนย์บริการนะเขาบริการ ศูนย์บริการเยอะกว่านะแต่ Ford นะการบริการอาจจะช้านะครับศูนย์บริการน้อยกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะแต่ว่า นะถ้าเทียบออปชั่นสมรรถนะนะครับ ก็ Ford Everest ก็ยังสดกว่านะครับ Toyota Fortuner ก็ลากขายมายาวแล้วนะถ้ามีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ดูภายในของตัว Sequoia นะครับนี่ระบบเทคโนโลยีก็ถือว่าให้มาเต็ม นะครับนี่ เบาะท้ายอ่าเบาะแถวที่สามนะครับไม่ใช่แขวนนะนะนะครับเป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ ก็ถือว่ากว้างขวางขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ สำหรับตัวเซโคย่าถ้า Fortuner นะต้องมาทรงนี้แล้วนะครับ ปัจจุบันนะเพราะว่า เอเวอเรสต์ก็เบาะนะแถวสามก็พับไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าพี่โตคิดจะครองตลาดในเมืองไทยนะครับ ทุกรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะนะครับตัว เอส ยู วี นะก็ต้องใส่มา ให้เต็มนะทีเดียวจบเลยนะครับ ก็จะ ควบคุมไปทั้งตัวรถน้ำมันรถ อี วี นะครับ ก็จะไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ต้องมาดูกันว่าถ้าตัว Hilux เนี่ยมีการเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ Fortuner ก็จะมีการ เปิดตัวตามหลังมานะครับสำหรับรุ่น All New ของตัว Toyota Fortuner นะครับ สาวกพี่โตนะคิดยังไงนะกับภาพ render ตัวนี้นะครับ แล้วก็สเปคออปชั่นนะครับ ถ้าให้มาเหมือนกับตัวรุ่นพี่นะที่ขายต่างประเทศนะครับ อย่างที่กล่าวมานะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าชอบแบบไหนนะครับ หรือว่า ชอบแบบเดิมนะ นะครับ ขายไปแบบนี้ก่อนนะครับ ออปชั่นค่อยเสริมมานะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอาจจะมีข้อมูลตรงไหนนะครับ ผิดพลาดก็ ต้องขออภัยไว้ณ ที่หน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ